ตลาดค่ะ
ตลาดมีบ่ คันมีซื้อมาให้แหน่เด้อ
เทถ้ามีน้ำเป็นตลาดสดเป็นตะกร้าแบบไหน
ตะกร้าหิ้วนะ
หรอหรือว่าตะกร้าเป็นตะกร้าหิ้วเฉย ตะกร้าหิ้วใส่ของ
เออบ่ซั้นบ่ซื้อก็ได้
ไม่อยากได้แบบนั้นโทรโทรมา
โอเค
ตะกร้าสาม
โอ้ยมันแบ๊วโพด เฮามันเทสสายแท้จิมาใส่แบ๊วๆแบบนั้นมันบ่ได้ ตะกร้าสบู่จิกมิกนะแหมตะกร้าสบู่อันมินิแหม เออตอนนี้เราก็ไปอาบน้ำเนาะครับทุกคนตอนนี้เราสิไปอาบน้ำเราเฮ็ดงานเสร็จแล้วหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็สิมารีบแต่งตัวเพื่อที่จะไปถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นไปเซ็กสาวบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่งนี้นะเด้อนี่ตอนนี้ เวทีเราก็ใกล้เสร็จแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปติดป้ายติดฉากติด เวทีติดอีหยังเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่ก็พร้อมที่จะเช็คซาวด์แล้วเด้อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มีคนมากินข้าวกินปลาอยู่หน้าเวทีแล้วเด้อ พ่อแม่กับป๊าดพากันมาเป็นครอบครัวบ่อึดบ่อยากเนาะ มาแท้มาว่าเด้อตอนนี้เราสิพาไปห้องน้ำเนาะว่าห้องน้ำไปทางใดเดี๋ยวเราเดินไปเบิ่งเลยเนาะ ตอนนี้คนขนาดขนาดยังบ่ค่ำยังมีคนมาหลายปานนี้ถ้าเบิ่งว่าค่ำสิ มีคนหลายปานใดตอนนี้เพิ่นว่าขายบัตรบัตรแข่งบัตรหน้างานไปแล้วครึ่งหมื่นสวัสดีครับ ไปกันเลยตอนนี้เราก็ไปอาบน้ำเนาะอาบน้ำแล้วก็รีบมาแต่งตัวแต่เว้นเด้ถ้าเราบ่แต่งตัวแต่เว้นเราก็บ่ทันน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งมาเซ็กสาวก็บ่ทันน้องเลยคันบ่แต่งตัวแต่เว้นนะ ลาสายลมมอยยืนคอยอายเอะเอะเอะ ตอนนี้ก่อนที่ <laughs> ก่อนที่จะไปก่อนที่จะไปอาบน้ำเราก็ไปเก็บเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าเราซักผ้าซักเสื้อผ้าไว้ <laughs> ซักเสื้อผ้าไว้อยู่แถวนี้เนาะทุกคนเราก็ไปเก็บก่อนเด้อ พี่พี่พี่เขาตากเสื้อผ้าไว้อยู่ทางพี่ ลาสายลมลอยยืนคอยอาย อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเราห้องน้ำก็อาบอยู่ตรงนี้เด้อทุกคน ห้องน้ำมีอยู่สี่ห้องคน คนก็หลายเติบอยู่เด้วงหมอลำนะ และคนข้างนอกเขาก็มาอาบน้ำอีกอันนี้ก็จักมากยังอันนี้มากตะครบ โอ้ รับบทเป็นนกเนาะเราจะมากินหมากตะครบนะทุกคนอันนี้ก็เป็นหมากตะครบเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าไทบ้านอื่นเขาเอิ้นว่าหยังบ้านนี้เขาเอิ้นว่าหมากตะครบหมากสีแดงๆนี่หน่วยมันสุกหน่วยมันก็แดงหน่วยมันดิบมันก็บ่แดงมาเด้อมาเอาเสื้อผ้าเด้อ เดี๋ยวสิบ่ทันการ พี่เสื้อผ้าเฮาก็ตากอยู่ในลืบในหยัง ตอนแรกก็มีเสื้อผ้าเพื่อนๆอยู่ข้างกำแพงนี้ แต่ตอนนี้เขาก็เก็บแล้ว เพื่อเฮาเฮ็ดงานแล้วเขาก็มาเก็บก่อนเฮาแล้ว เขาก็บ่ได้เฮ็ดงานคือเฮา เฮาเก็บงานเฮ็ดงานแล้วก็ได้ได้มาอาบน้ำ อาบน้ำแต่เว็นได้ นี่นี่ก็เป็นผ้าเช็ดตัวแห้ง โอ้บ่แห้ง
ผ้าเช็ดตัวไม่แห้งแต่ว่าบริสุทธิ์
เสื้อผ้าก็บ่แห้งซ้ำ เฮาตาก เฮาตากก็ประมาณจักโมงวะ เฮาตากประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงแล้วมันก็เลยบ่แห้ง เฮาก็เอาแต่ตัวที่มันแห้งนี้มาไว้ใส่ละพอ จากนั้นตอนเช้าเฮายังมาเก็บเอาเนาะ ตอนนี้เฮาไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำก็ต้องต่อคิว เพราะว่าหมู่คู่ก็มาอาบหลาย วงหมอลำเฮามีร้อยสองร้อยคน เขาเจ้าก็มาอาบพร้อมกัน สิให้ทันกันได้จั่งใด เฮาก็ต้องรอคิว รอคิวก็คิวยาวอยู่บ่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำคนพิการเนาะ แต่เฮาก็บ่สน ถ้าห้องน้ำมันเปิดเฮาก็อาบหมด อาบได้หมด เอ้า ห้องน้ำก็บ่เปิด เฮาบ่สนเลยเดะว่าสิเป็นห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชาย จั่งใดเฮาก็เข้าเบิดเลย ห้องใดว่างเฮาก็เข้า ต่อให้เป็นห้องน้ำผู้หญิงเฮาก็เข้า เอ้า อันนี้เพิ่นล็อกไว้ เพิ่นคือบ่ให้เฮาอาบวะ เฮาสิไปอาบไสคือบ่ให้เฮา คือบ่ให้เฮาอาบ อ่า อันนี้เฮาก็
จริงๆไม่ใช่แค่หมอเราด้วย
เฮาก็รอคิว คิวที่สามเด้อทุกคน ห้องน้ำก็มีสองห้อง เฮาก็รอคิวเป็นคิวที่หนึ่งสองสาม มีสามตัวก็เป็นคนที่สี่เนาะ <laughs> โอ้ย ห้องน้ำก็บ่เปิดให้ใช้ ขออนุญาตพูดในช่อง YouTube เด้อ ให้ใช้ห้องเดียว เดี๋ยวเราสิเดินไปเบิ่งทางพุ้นเนาะว่าสิมีห้องน้ำให้อาบบ่ ถ้าบ่มีแล้วก็จบเลย คือบ่เปิดห้องน้ำให้เราอาบเนาะ เดี๋ยวเราสิเดินไปฝั่งนู้นเนาะว่ามันสิมีห้องน้ำบ่ มีคนว่ามีห้องน้ำอยู่ฝั่งเพิ่นก็เราจะไปเบิ่งกันเลยเนาะ เลาะซ้ายเลาะเหนือ เลาะใต้เลาะขวา อาบน้ำหมอลำเป็นอาชีพที่ต้องการน้ำที่สุดเด้อ เราสิเดินไปเบิ่งเลยเด้อทุกคนเด้อ ฟังพี่บอกเขาจะว่า ป๊าด รถคือจอดหลายแท้มันเป็นงานหยังนี่ทุกคน ทุกคนต้องรอลุ้นเด้อว่าคืนนี้ คืนนี้สิมีคนมาเยอะบ่ จั่งใดก็การันตีไว้แล้วครึ่งหมื่นแล้วคนอยู่ในงานวันนี้นะ บ่ต้องห่วงว่าสิมีคนน้อยคนหลาย รู้แต่ว่าครึ่งหมื่นแล้วอยู่ในงานตอนนี้นะเขาซื้อบัตรไปแล้ว อยู่ไสห้องน้ำนี่เดินมากะโดนละก็บ่เห็นห้องน้ำจักเทื่อ อันนี้เป็นดอกจำปาเด้อบ้าน บ้านเจ้าเอิ้นว่าดอกหยัง
ดอกทอง
เอ้า
ดอกจำปาอะไรลีลาวดี
นี่เด้ ดอกหยังเกาะ
ลีลาวดี
ลีลาวดีเหรอ อันนี้ต้นหยังนี่เป็นงามๆนี่ เป็นแหน่งเป็นแหน่งออกนี่ อยู่ไสห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไสอุ๊ย หมาคือเป็นตาแพงแท้ อุ๊ย หมาก็มาเห่าเห่าซ้ำเฮามาถ่ายมันมันก็เลยเห่าเฮา อยู่ไสแถวนี้มีบ่ห้องน้ำ เดี๋ยวเราสิเดินมาฝั่งนี้เนาะว่ามันจะมีห้องน้ำบ่ สิ่งที่ยากที่สุดคือห้องน้ำนี่ไงเจอแล้วทุกคน ว่างบ่ อ๋อว่างอยู่ ห้องน้ำสะสะดวกสบายมากเลย เออ ถ้าเรารู้เราก็มาแต่ดนแล้วเนาะ นี่ไงทุกคน ฮะ คือบอกไปบอกกับเจ้าให้เปิดแหงๆสนะ นี่เด้อห้องน้ำทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องเยี่ยว ห้องเยี่ยวมีสองบ่อน ห้องขี้ก็หลายบ่อน อยู่ห้องอาบน้ำก็หลายบ่อน นี่เนาะ ข้างใน ข้างในมันก็จะเป็นหนองสระเด้อทุกคน หนองสระอะไรเนี่ย เราไปลอยได้ไหมเนี่ย มีคนหายเฮาบอคันเฮาสิไปลอยนะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งดอกบัวกันนะว่าเอ้ยดอกบัวสวยไหม ป๊าด ดอกบัวคืองามแท้ป๊าด โอ้ทุกคนอยากได้ทำไงดีอ่ะ ถ้าเฮาเอากะเจ้าสิบ่หายเฮาบ่วะ เดี๋ยวก็ตกน้ำเนาะบ่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งมันพุ่น ทางพุ่นแห้งหลายป๊าดดอกบัวคือหลายแท้ สะออน อีหยัง นี่เด้ห้องน้ำกันนี่เด้นี่เด้ สิเดินไปไสอีกย่างเข้าไปนี่ก็เป็นห้องน้ำมันว่างปานนั้น พ่อนี่เด้พ่อ ป๊าดเพิ่นก็บ่ฮู้เห็นแล้ว เพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามีห้องน้ำอยู่นี้ แต่บ่ฮู้ว่าสิว่างบ่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าจะรีบอาบน้ำเพราะว่าจะไป ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเซ็กซาวนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่